ทำไมถึงบอกว่าจะบอกวิธีการโหลดน้ำหมึก เนื่องจากว่าตอนนี้ก็คือเครื่องผมเนี่ยตลับหมึกสีเนี่ยครับมีปัญหานะครับ ผมก็เลยซื้อตลับหมึกสีตรงมาเปลี่ยน คราวนี้ ตัวอย่างเครื่องปริ้นตัวนี้นะครับเป็นของ Canon นะครับรุ่น G Series G สองพันสิบ นะครับ วิธีการก็คือว่า เปิดฝานะครับตัวนี้นะฝาปิดตัวนี้ของเครื่องคราวนี้ ให้เราดึงตลับหมึกออกมา ซึ่งนะครับ ถ้าดึงไม่ออกนะครับ มันจะติดล็อกอยู่นะครับ มันจะติดล็อกอยู่ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดูนะครับ อ่ามันจะติดล็อกอยู่ ล็อกตัวไหนนะครับล็อกล็อกตัวขาวนะครับ ผมจะดินสอชี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เนี่ย ขาวๆตัวนี้นะครับ ดันเข้าไป มันจะมีตัวกระเดื่องขาวๆที่โผล่มานะครับ เราก็กดดันเข้าไปเอานิ้วดันเข้าไปก็ได้นะครับโอเคนะครับ เราก็ดึงสาย Printer ออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ดึงออกมาอย่างเงี้ย ให้อยู่ระหว่างช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ คราวนี้ก็กดล็อกตรงนี้ กดนี้นะครับ กดนี้นะครับ กดล็อกตรงนี้ครับ เพื่อเปิดขึ้นมา คราวนี้เราก็ใส่ตลับหมึกเข้าไปปกติ ว่าเราซื้อตลับหมึกใหม่มา มันจะมีสติกเกอร์ปิดข้างบนแล้วก็ปิดข้างล่างครับ ให้เราแกะออกปกติเนาะ โอเค ผมใส่เข้าไปครับ สีก็อยู่ในส่วนของสีดำก็อยู่ในส่วนของดำนะครับ มันก็จะมีมีบอกเห็นไหมครับ ตัวตัว C คือ color นะครับ ตัว B คือ black นะครับ ก็ใส่ให้มันตรงกัน คราวนี้สังเกตว่า ตอนนี้น้ำหมึกในสายเนี่ยมันไม่มีเลย นี่คือปัญหาตอนที่เราเปิด เพื่อเปลี่ยนตลับหมึก เพราะว่าเราลืมตรงนี้ เราลืมล็อกตรงนี้นะครับ ผมเองก็ลืมนะครับ ถึงทำคลิปตรงนี้ให้ให้ดูว่า ถ้าเราลืมเนี่ยว่าเราเปิดเนี่ยหมึกมันจะไหลย้อนกลับนะครับ ทั้งหมึกดำเหมือนกัน ถ้าเราจะถอดตลับหมึกออกนะครับ เราก็ต้องแกะอย่างเงี้ยแล้วเราต้องเปิดอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับ เพื่อล็อกไม่ให้หมึกมันไหลย้อนกลับ จะทำให้ดูว่าถ้าเราเปลี่ยนตลับหมึกแล้วเราปิดไว้อย่างเงี้ย อาการที่เกิดขึ้นหรือปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าหมึกจะไหลย้อนกลับอย่างนี้นะครับ ในสายก็จะมีน้ำหมึกเลย คราวนี้ผมจะทำให้ดูนะว่า แล้วทำยังไงนะครับผมก็จะกดกดล็อกเหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมว่าจะล็อกเซนเซอร์ตรงนี้ให้ดูนะครับ มันจะมีเซนเซอร์ตรงนี้นะครับมีเซนเซอร์หาอะไรล็อกก่อนนะครับ คือเราไม่กดเซนเซอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เราปิดฝาลงนี้เลยก็ได้นะครับ เนี่ย ปิดตรงนี้ปกติก็ได้ แล้วก็เปิด เครื่องอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะกดเซนเซอร์นะครับ เพื่อให้พวกเราเห็นว่า ถ้ามันโหลด น้ำหมึกเข้าสายมันได้ผลไหม จะให้เห็นไปด้วยกันนะครับ แต่ถ้ามั่นใจว่าใช่ ถ้ามั่นใจว่าใช่ก็ปิดอย่างนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่นี้ผมจะเปิดฝา ให้ดูนะครับว่ามันโหลดจริงไหมนะครับ นี่เห็นไหมตลับหมึกปกตินะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมา คราวนี้มาดูที่หน้าปัดนะครับ มันก็จะเป็นตัว O Open ว่าเราเปิดเครื่องอยู่นะครับ ผมไม่มีตัว ตัวที่จะมาล็อกเซนเซอร์ ผมไม่มีตรงนี้ ผมก็จะกดเซนเซอร์นะครับ มันจะมีตัวดำๆอยู่เห็นไหมครับ เซนเซอร์ดำๆแล้วกดเข้าไป ก็ล็อกเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับ คราวนี้ถ้าเราล็อกนะครับ ถ้าเราปิดจริงๆ เห็นไหมตลับหมึกมันจะเลื่อนเข้าสถานะตำแหน่งปกติของมันนะครับ แต่หมึกยังไม่ดูดนะครับ หมึกยังหมึกยังไม่ดูด คราวนี้เรามาดูตรงหน้าปัดนะครับ ก็จะเป็นเลขหนึ่งนี่คือสถานะปกตินะครับ โอเค อ่ะ คราวนี้วิธีให้มันดูดโดยที่เราไม่ต้องใช้สลิงดูดนะครับ นะครับ ให้เรากดที่รูปประแจนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ รูปประแจ อ่า <coughs> แล้วมากดตัว เครื่องหมายบวกนี่ครับ ให้เป็นเลขสิบนะครับ โอเคนะ ผมกดรูปประแจนะครับ <coughs> สังเกตไหมครับ อ่า มันจะมีรูปประแจติดตรงนี้นะครับ เห็นไหม ผมกดอีกครั้งก็จะหาย กดมาตรงนี้นะครับ คราวนี้เราก็กดบวกเนี้ย ให้เป็นเลขสิบ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ มาเลือกกดสตาร์ทว่าจะเป็นสีดำหรือว่าเป็นสีก็แล้วแต่นะครับ ก็กดเลยครับ กดตรงนี้นะครับ <coughs> ผมกดนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เครื่องก็จะทำการประมวลผลนะครับ คราวนี้เราไปดูนะครับ ไปดูที่เครื่องนะครับ ว่ามันดูดน้ำหมึกเข้าหรือยัง อ่า ตอนนี้ถ้าเราสังเกตนะครับ เราจะสังเกตว่าน้ำหมึกมันมาเต็มสายแล้วนะครับ แต่ว่าขั้นตอนนี้นะครับ เครื่องพิมพ์เนี่ยมันจะทำการล้างหัวพิมพ์ไปด้วยนะครับ ฉะนั้น น้ำหมึกน่าจะหมดไปพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรารอให้มันเสร็จนะครับ แล้วเรามาดูซิว่า เอ่อ น้ำหมึกมันลดไปจริงเหมือนที่ผมว่าไหม แต่ตอนนี้ก็คือ ที่ว่าจริงก็คือว่า เรากด ที่รูปประแจที่หน้าปัดเครื่อง Printer ให้เป็นเลขสิบนั้น แล้วก็กดสตาร์ท มันสามารถดูดน้ำหมึกเข้ามาที่ตลับหมึกได้ ซึ่งจะง่ายกว่าการที่เราใช้วิธีคือใช้สลิงนะครับในการดูดน้ำหมึกจากตลับ ซึ่งตอนนั้นก็จะเลอะแล้วก็เสียเวลา พอสมควร วิธีนี้มันก็เสียเวลาเหมือนกันครับ แต่มันก็สะอาดแล้วก็ได้ผลดีด้วยนะครับ คำตอบนะครับก็คือว่า สายนะครับ ที่ เก็บน้ำหมึกนะครับ ที่ดูดน้ำหมึกเข้าตลับก็ สรุปก็คือว่า มาเต็มสายนะครับ มาเต็มสายก็ถือว่าโอเคครับถือว่าใช้ได้ ส่วนน้ำหมึกนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เสร็จเลยนะครับ ขนาดยังไม่เสร็จนะ เห็นไหมครับหมึกมันเริ่มลงไปเรื่อยนะครับ ฉะนั้นใครจะทำวิธีนี้ก็ควรเติมน้ำหมึกนะครับ ในเครื่อง Printer เราให้ ให้ไม่ต่ำกว่าครึ่งถังแล้วกันนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ นี่คือครึ่งถังนะครับ นี่ครึ่งถัง มันจะมีขีดอยู่เห็นไหมครับ มีขีดอยู่ครึ่งถัง เมื่อกี้มันอยู่ประมาณนี้ อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็อยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ลงไปเยอะเลย เห็นไหม อ่า ถือว่าเปลืองหมึก เปลืองน้ำหมึกพอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็หมดไปหลายนาทีแล้ว ประมาณเจ็ดนาทีแล้วนะครับ สำหรับ ถ้าจะถามผมว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ มัน มันก็ไม่ตายตัว มันก็ขึ้นอยู่กับเครื่องเครื่องนั้นเนาะ ก็ ผมตีให้แล้วกันว่า สิบถึงยี่สิบ นาทีก็น่าจะเสร็จนะครับ ก็อดใจรอ ประมาณนั้นแหละนะครับ นะครับ เมื่อรอไปสักพักใหญ่นะครับ เครื่องก็นิ่งแล้วนะครับ ถ้าเครื่องนิ่งอย่างนี้นะครับ แสดงว่าเครื่องน่าจะทำเสร็จแล้วแหละนะครับ แต่ว่ายังไม่ยืนยันว่าเสร็จนะ อะไรเป็นตัวบ่งบอกหรือตัวยืนยันว่า เอ่อ มาทำเสร็จแล้วนะครับ คำตอบก็คือให้เรามาดูที่หน้าปัดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่งก็แสดงว่าโอเคละ เครื่องมันใช้ได้แล้ว มันทำเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราไปดูคำตอบที่ค้างคาใจกันอยู่ว่าหมึกมันลดลงไปเยอะไหมนะครับ อ่ะ มาดูฝั่งน้ำหมึกที่เป็นฝั่ง สีนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าลดลงไปพอสมควรเลยนะครับ ไปเป็นเซนเลยนะครับ ลดไป หนึ่งถึงสองเซนนะครับ บาง บางช่องนะครับ ลงไปถึงสามเซนนะครับ ส่วน น้ำหมึกฝั่งสีดำนะครับ ก็ลงไปประมาณสองเซนนะครับ ถือว่าลงไปเยอะพอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ผมจะพามา test ดูซิว่ามันปริ้นปกติไหม การ test นะครับ ก็กดรูปประแจนะครับ กดรูปประแจตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็เป็นเลขหนึ่งเนาะ ก็กดสตาร์ทเลยครับ สีก็ได้ดำก็ได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เครื่องก็ปริ้นออกมา ปกตินะครับ อันนี้เราก็ เดี๋ยวผมจะปิดฝาลงนะครับ ผมถอดออกเลยนะครับ ยกขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ปิดเลย อันนี้ผมใส่กระดาษไป สามสี่ แผ่นนะครับ จริงๆตอนทำเมื่อกี้ไม่ไม่เกี่ยวกับกระดาษนะ ไม่ใส่มันก็โอเคนะครับ แต่นี่ผมใส่เพราะผมต้องการ test ผมลอง test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ กดรูป ประแจตรงนี้นะครับ อ่า ให้เป็นเลขหนึ่งแล้วก็กด test ดูนะครับ อ่า เพราะว่าผมจะให้ดูทั้งสองแบบ เพราะเมื่อกี้ที่ผมเปิดฝานี่เพราะต้องการให้พวกเราเห็นภาพไปด้วยว่ามันดูดหมึกจริงไหม แต่ถ้ามั่นใจวิธีผมนะครับ เราก็ปิดฝาอย่างนี้เลย เราไม่ต้องเปิดแล้วก็กดเซ็นเซอร์เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้ แล้วก็ลอง test ดูเหมือนกับที่ผมทำเห็นไหมครับ ก็ปกติโอเคครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ